ฟ้าค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วนี่ก็ฟ้าค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด เท่าเดิม อือหือใต้ตาคล้ำแล้ว ทำไมมันคล้ำมันดำขนาดนี้อะทำไม ทำไม
เอาจริงๆนะ เดี๋ยวนี้ยี่สิบ สามสิบเขาก็ทั้งคล้ำทั้งลึกกันแล้ว แต่ว่าแก้ไขได้นะ เกิดจากโครงกระดูกบริเวณเบ้าตา มันจะมีโบนตรงนี้ทำให้มีลักษณะเป็นถุงใต้ตา แล้วก็เป็นร่องลึก แก้ไขได้ด้วยฟิลเลอร์นะคะ
ตกใจว่าโห มันเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ ประทับใจมากค่ะ ทาครีมไม่หาย ทาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ฟิลเลอร์เป็นทางออกที่ดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ตอนนี้ฟ้าเป็น TikToker แล้วก็ยูทูบเบอร์ถ่าย TikTok อะหน้ามันจะ close up แค่นี้ คอนซีลเลอร์กบโปะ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 รองพื้นโปะโปะโปะบางทีต้องใช้หน้าสดใต้ตามันก็จะเด่นคล้ำรู้สึกว่ามันมีปัญหาเกินไปแล้วนะ แล้วเพื่อนก็จะชอบทักไปทำอะไรมานอนดึกหรอ อย่านอนดึกสิดูแลตัวเองหน่อยนี่ก็แบบไม่ได้นอนดึก สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะหมอแนนนะคะ งั้นวันนี้เรามาแก้ไขปัญหาใต้ตาน้องฟ้าเนาะ เกิดจากหนึ่งเลยภูมิแพ้แล้วก็โครงกระดูกบริเวณเบ้าตาค่ะ มันจะมีโบนตรงนี้ทำให้มีลักษณะเป็นถุงใต้ตา แล้วก็เป็นร่องลึก ซึ่งแก้ไขได้ เดี๋ยวหมอจะใช้กลุ่มฟิลเลอร์ในการเติมเต็ม ใช้ทั้งโมเลกุลแข็งเติมในชั้นลึก แล้วก็โมเลกุลอ่อนเติมในชั้นตื้นอ่ะเหมือนเราสร้างบ้านเรามี foundation มีเสาเข็ม มีฟิลเลอร์โมเลกุลอ่อนๆโบกคล้ายๆหลังคาประมาณนั้นเนาะ หลังจากที่หมอได้ทำการฉีดฟิลเลอร์ครึ่งหน้านะคะ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นด้านที่ฉีดแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ เมื่อเทียบกับฝั่งที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะรู้สึกว่าใต้ตาลึกนะคะ เมื่อเทียบกับฝั่งนี้ใต้ตาก็ดูเต็มขึ้น ดูอิ่มขึ้น แล้วก็ใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ดูไม่โทรมและไม่อดนอนแล้ว และนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ทันทีหลังจากที่หมอได้ทำการเติมฟิลเลอร์ให้กับน้องฟ้าบริเวณใต้ตานะคะ ก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่าร่องใต้ตาเนี่ยดูตื้นขึ้นความคล้ำดูใสขึ้นนะคะ ใบหน้าดูสดใสขึ้นดูอ่อนวัยขึ้นนะคะโดยหมอจะพาน้องฟ้านะคะ ไปทำโปรแกรม Ultraformer นะคะ เพื่อกระชับบริเวณแก้มนะคะ แล้วกระชับเหนียงนะคะ แล้วก็ฉีด meso fat บริเวณเหนียงเพื่อให้ใบหน้าดูกรอบชัดขึ้นค่ะ
โห มันเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ
O M G.
รู้สึกว่าแตกต่างกับตอนไม่ทำมากค่ะ งานบางตัวที่เราต้องใช้หน้าสดหน้าเราก็จะดูไม่โทรมเลยค่ะ หมอแนนช่วยให้คำแนะนำดีมาก ประทับใจมากค่ะ อยากปรึกษาอะไรคุณหมอก็ให้คำตอบช่วยแก้ไขทันทีเลยค่ะ ถ้าฟิลเลอร์หายไปกลับมาอีกแน่นอนค่ะ เพราะว่าทาครีมไม่หาย ทาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ฟิลเลอร์เป็นทางออกที่ดีค่ะ